จะฝากขายอสังหาริมทรัพย์แบบไหนดีทำแต่งตั้งนายหน้าดีไหม แล้วเราต้องทำอย่างไร กด subscribe ไลค์ แชร์ และกดกระดิ่งติดตาม คลิปนี้มีคำตอบครับ สำหรับการฝากขายอสังหาริมทรัพย์แล้วเนี่ยคนทั่วไปอาจจะคิดว่าผู้ขายเป็นผู้เลือกนายหน้านะครับ แต่สำหรับนายหน้ามืออาชีพแล้วท่านรู้หรือไม่ว่านายหน้าเลือกผู้ขายนะครับ ในบ้านเราเนี่ยการฝากที่นิยมก็ยังเป็นการฝากขายแบบปากเปล่าอยู่ เพราะฉะนั้นการทำสัญญาแต่งตั้งนายหน้าจึงดูเป็นเรื่องแปลกใหม่และเป็นข้อกังวลใจของผู้ขายนะครับว่าควรจะทำดีไหมแล้วควรจะทำแบบไหนนะครับการทำสัญญาแต่งตั้งนายหน้าอสังหาริมทรัพย์เป็นการสร้างความชัดเจนระหว่างบุคคลทั้งสองฝ่ายนะครับก็คือฝ่ายผู้ฝากขายแล้วก็ฝ่ายนายหน้านะครับแบบที่1คือสัญญาแต่งตั้งนายหน้าแบบเปิดหรือเป็นแบบที่นายหน้าทุกคนกล้าทำการทำสัญญาลักษณะนี้ก็คือจะเป็นการฝากขายผ่านนายหน้าหลายๆคนพร้อมกันได้นะครับแต่การจ่ายค่าตอบแทนหรือที่เราเรียกว่าคอมมิชชั่นนั้นเราก็จะจ่ายให้นายหน้าเพียงรายเดียวก็คือคนที่สามารถปิดการขายของเราได้นะครับ สัญญาลักษณะแบบนี้เนี่ยอาจจะไม่กำหนดวันสิ้นสุดสัญญานะครับหรือบางครั้งอาจจะมีการกำหนดสัญญานะฮะอาจจะเป็น1ปีเป็นการช่วยกระจายโอกาสในการขายหรือการเช่าอสังหาริมทรัพย์ของเราเองในวงกว้างนะครับแต่ไม่ได้หมายความว่ามันจะสามารถปิดการขายได้ไวนะครับสำหรับข้อเสียของสัญญาลักษณะแบบนี้ก็คือว่า มันจะไม่มีนายหน้าคนไหนนะครับที่จะโฟกัสหรือจริงจังหรือเต็มที่กับการขายอสังหาริมทรัพย์ของเรานะครับ ซึ่งมันทำให้โอกาสในการปิดการขายนั้นน้อยและช้าลงครับสัญญาแต่งตั้งนายหน้าแบบที่2เราเรียกว่าสัญญาแต่งตั้งนายหน้าแบบ Exclusive เป็นสัญญาแต่งตั้งนายหน้าที่ไม่ใช่นายหน้าทุกคนที่จะกล้าทำกับท่านนะครับสัญญาแต่งตั้งลักษณะแบบนี้เนี่ยมันเป็นการมอบสิทธิ์ครับให้นายหน้าเพียงรายเดียวในการดูแลการขายของท่านแม้ว่าจะมีลูกค้าสนใจติดต่อผ่านนายหน้ารายอื่นก็ต้องมาโคกับนายหน้าที่ได้รับการแต่งตั้งนะครับเรื่องของค่าทำงานนั้นนะท่านไม่ต้องกังวลใจนะครับท่านก็ยังจ่ายตามที่ตกลงกับนายหน้านั้นไว้เพียงรายเดียวนะครับเขาจะไปแบ่งผลประโยชน์กันเองนะครับทีนี้สัญญาแบบนี้เนี่ยส่วนมากจะมีกำหนดเวลาสิ้นสุดนะครับข้อดีของสัญญาแบบนี้มีหลากหลายประการนะครับข้อที่1ก็คือสัญญาแบบนี้จะทำให้ผู้ขายเนี่ยไม่ต้องเสียเวลามาใช้กับการขายอสังหาริมทรัพย์นะครับเรายกให้มืออาชีพเนี่ยเป็นคนดูแลนะครับข้อดีข้อที่2ก็คือว่ามีคนทำการตลาดโฆษณาให้ฟรี ไม่ต้องจ่ายครับเป็นความรับผิดชอบของนายหน้านะครับข้อดีข้อที่ 3 ก็คือว่านายหน้าก็จะทุ่มเทในการขายทรัพย์ของเราแบบจริงจังและโฟกัสอย่างเต็มที่นะครับมีการติดตามผลและรายงานผลอยู่ตลอดเวลาจนสิ้นสุดอายุสัญญานะครับ และข้อดีข้อที่ 4 ก็คือมีมืออาชีพให้คำปรึกษาได้ตลอดเวลานะครับตั้งแต่เริ่มก่อนการขายช่วยตั้งราคาการหาการคัดกรองลูกค้าการเจรจาต่อรองการทำสัญญาจะซื้อจะขายการโอนกรรมสิทธิ์ที่สำนักงานที่ดินนะครับพูดได้เลยว่าตั้งแต่ต้นจนจบกระบวนการนะครับทุกอย่างที่พูดเนี่ยทำให้โอกาสในการปิดการขายมีมากขึ้นนะครับแต่หลายครั้งเนี่ยคนก็มักจะมองว่าการทำสัญญาแบบ Exclusive มันเป็นการปิดโอกาสให้กับนายหน้ารายอื่นๆนะครับท่านอย่าลืมว่า นายหน้าที่จะทำสัญญาแบบนี้ได้ส่วนมากจะเป็นนายหน้ามืออาชีพความเป็นมืออาชีพและประสบการณ์อันยาวนานทำให้เขาเนี่ยมีเครือข่ายนายหน้าหรือมีกลุ่มลูกค้าในมืออยู่แล้วนั่นมันเป็นการเพิ่มโอกาสในการขายและการปิดการขายนะครับ แต่ข้อเสียของสัญญาลักษณะแบบนี้ก็มีก็คือว่าถ้าเกิดท่านเลือกใช้นายหน้าที่ไม่ดีหรือไม่มีความชำนาญพอการปิดการขายของท่านก็จะช้าลงมันเป็นการปิดโอกาสอย่างหนึ่งนะครับไม่ว่าจะเป็นการฝากขายในรูปแบบไหนก็ตามสิ่งที่ผู้ขายเนี่ยจะต้องคำนึงอยู่เสมอก็คือการเลือกใช้นายหน้าที่ดีมีจรรยาบรรณมีความซื่อสัตย์มีความชำนาญนะครับ ท่านสามารถติดตามเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับการซื้อขายอสังหาริมทรัพย์ได้นะครับทางช่องทาง YouTube นะครับเก่งขายอสังหาริมทรัพย์รับปุ๊บขายปั๊บนะครับหรือถ้าอยากชมทรัพย์สวยๆนะครับท่านสามารถติดตามชมได้ในเพจ Facebook นะครับขายบ้านที่ดินคอนโดเชียงใหม่ราคาสบายกระเป๋าเลยเก่งขายอสังหาริมทรัพย์นะครับหรือถ้าอยากปรึกษาเรื่องราวเกี่ยวกับการซื้อขายอสังหาริมทรัพย์กับมืออาชีพหรือผู้เชี่ยวชาญนะครับท่านสามารถติดต่อทีมงานของเราได้ทางช่องทางไลน์นะครับชื่อว่า @เก่ง Real Estate ครับ